เห็ดเยอะมากป่านี้ ดอกน้อยๆอ่อนๆจังสิไปแกงใส่ผักอีตูหรือว่าผักติ้วบ้านเฮาเนาะคือจังสิแซ่บหูพี่น้องย่างเข้ามาเลิกจังหน่อยเจอดอกใหญ่แล้วจ้ากราบสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ เห็นน่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อนี้เมื่อนี้สาวแหล่สิพาพี่น้องเอ่อไปเบิ่งเห็ดนะจ๊ะพี่น้องเมื่อนี้ก็สิไปเอ่อป่าเอ่อหมู่พ่อน้องเอนาละจ้ะพี่น้องป่าใกล้ๆบ้านนี่เนาะแล้วก็เอาน้องเอลินาไปนำเนาะเอนาเอามือออกแม่อย่าเฮ็ดหยังเอามือออกแอะแอะโซเฟอร์มื้อนี้โซเฟอร์เลี้ยงลูกนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าก็สิให้พ่อน้องเอนานั่งอยู่บ้านหมู่เพิ่นเนาะแล้วก็เบิ่งลูกนำเอนาไปเล่นอยู่นั่นนำเพราะว่าอยู่นั่นสิมีแมวเนาะพี่น้องเอนามักเบิ่งแมวเนาะส่วนสาแล้วก็สิเข้าไปหาเห็ดจ้ะพี่น้องเอลีน่ามื้อนี้แม่สิไปหาหยังขอแก้เดี๋ยวค่อยกินลูกขอแก้ขอแก้เนี่ยคือว่าเค้กนะจ๊ะ เค้กอืมมื้อนี้แม่สิไปหาหยังน่ะ
มา
จ๋า
เชฟ爸爸。
อย่าตอนนี้สาแหลกก็กินกาแฟนั่งคุยกับเพิ่นเสร็จแล้วเนาะจ้ะพี่น้องสาแหลกก็สิย่างเข้าป่าแล้วทำเวลาเนาะจ้ะฝนก็ยังตกลิ้นอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถึงฝนสิตกลิ้นปานใดเฮาก็มาหาคือเก่าเนาะเพราะว่าสาวแหล่อยู่บ้านบ่ได้พี่น้องอีกอย่างหนึ่งก็ฟ้าวมาเก็บให้ตามออเดอร์ออเดอร์เพิ่นเร็วๆเนาะจ้ะพี่น้องสาวแหล่ขออนุญาตข้ามถนนกันเด้อจ้ะตอนนี้ก็เข้ามาในป่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง พอแล้วหนึ่งจุ่มพี่น้อง เจอแล้วหนึ่งกลุ่ม โอ้ย แต่ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะแต่ว่าก็เอาคือเก่า สาวแหล่สิพยายามเอ่อ เก็บคือจัง เอฟ ซี แนะนำเนาะจ้ะมันค่อยสิ คล่องตัวเนาะหัดเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดินหาต่อเลยจ้ะโอ้กลุ่มนี้คือหน่อยแท้พี่น้องดอกน้อยนำแต่ว่าสาวแหล่ก็สิเก็บเอาคือเก่าเนาะ มื้อนั้นสาวแหล่คือพ้อแต่ดอกใหญ่แท้พี่น้องเฮ้อแม่น <laughs> ตอนนี้ย่างเข้าป่าเลิกบ่เหรอ พ้อแต่ดอกน้อยแท้ ดอกน้อยฝนตกใส่มันก็เปื่อยเน่าคือกันจ้ะพี่น้อง ฝนตกใส่ก็เปื่อย นี่จ้ะพี่น้องความสุขที่เฮา เอ่อหาซื้ออยู่ไสก็บ่มีขายเนาะ แม้แต่เซเว่นก็บ่มีขาย นอกจากเฮาสิสรรหา เองเนาะความสุข ความสุขแบบนี้หาซื้อที่ไหนก็ไม่มีนอกจากเราจะหา เอง <laughs> บรรยากาศแบบนี้คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง หาเก็บเห็ดหรือว่า ดำนาตากฝนสิเนาะ บ้านเฮา ย่างหาต่อเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ถึงมันสิดอกน้อยไปนิดก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ปล่อยถิ่มก็เน่า คนอยู่นี่เขาเจ้าก็กินคือกันนะจ๊ะพี่น้อง แต่คันผู้ใดที่บ่ได้เก็บขายสิเพิ่นก็สิเก็บไปกินพ่อแค่พ่อมื้อเดียวเนาะเก็บไปพ่อกินเพิ่นสิบ่เก็บไปตุนไว้เนาะเวลาเพิ่นอยากกินอีกเพิ่นก็สิมาเก็บเอาจังซี้แต่คันคนใดที่เก็บขายเขาก็เก็บบ่ทันเพิ่นดอกพี่น้อง คนที่นี่เขาก็เก็บกินเหมือนกันนะคะ ดอกน้อยๆอ่อนๆจังสิไปแกงใส่ผักอีตูหรือว่าผักติ้วบ้านเฮาเนาะคือจังสิแซ่บหูพี่น้องย่างเข้ามาเลิกจังหน่อยเจอดอกใหญ่แล้วจ้าเจอดอกใหญ่แล้วอุ๊ยดอกใหญ่งามคักพี่น้องเอ้ยอุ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 ้ยพี่น้องอีกจุ่มหนึงพี่น้องย่างหาต่อกันเลยจ้ะพี่น้องโอ้อากาศเป็นแต่นอนเว้นเนาะพี่น้องแต่ว่าคือจะสินอนบ่ได้ดอก <laughs> อากาศฝนตกลินลินเจอแล้วพี่น้องพ้ออีกแล้วจ้า เอ่อสาวแหล่ตั้งกล้องบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่า ฝนมันตกเนาะ ย่านโทรศัพท์มันเปียกโทรศัพท์ยังสิห่างอยู่พี่น้อง สาวแหล่ก็เลยถือเอาแล้วก็ใส่ หัวเนาะ ใส่หัวเฮาบัง ฝน ค่อยบ่ตกใส่โทรศัพท์ โอ้ยดอก โอ้ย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  ดอกเห็ดคือ โอ้ยดอกใหญ่ก็มีอยู่ ดอกใหญ่ก็มีอยู่นะจ๊ะ อุ้ยอันนี้ก็มาดอกใหญ่โพดโพดแท้พี่น้อง ดอกใหญ่มาก ว้าย เอ้ยอีกแล้วพี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่คักพี่น้องเอ้ย โอ้โทรศัพท์ฝนก็ตกใส่โทรศัพท์พี่น้อง สร้างแต่มันเกิดอยู่น้ำหญ้าเนาะพี่น้อง มันติดหญ้าแล้วดึงขึ้นมายาก เจอหมู่นี่จังเลยจ้ะพี่น้อง สิเต็มตะกร้าแล้ว มันดอกใหญ่น้ำเนาะ โอ้ยมาพอจุ่มนี่งามค่ะพี่น้อง จุ่มนี้ใหญ่มาก โอ้สะอ่อนเด้จ้ะพี่น้อง ฝนกระตกเห็ดกระไร เมื่อหน้าสาวแหล่สิเอาตะกร้าผ้ามาใส่อยู่พี่น้อง <laughs> หลายโพด โอ้ฝนกระตกเปิดมือมาเศร้าเลยเนาะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้สาวแหล่เว้าหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ฟ้าวเนาะจ้ะ ทำเวลา บอกสาวแล้วก็บอกพ่อน้องเอน่าอยู่เพิ่นโทรมานำเนาะว่า ถ่าอีกครึ่งชั่วโมงว่าซั่น <laughs> สาวแล้วบอกแล้ว มันหลายเนาะ เราโทรนำเป็นหยังดอกพี่น้อง เราย่านสาวแล้วบ่สำบาย เก็บเห็ดตากฝนเนาะ โอ้ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง อยู่ติดถนนเนี่ย เก็บก็บ่เบิดดอกจ้ะพี่น้องเห็ดหลายคัก สาวแหล่ย่างออกป่ากัน จ้าพี่น้อง บ้านหมู่พ่อน้องเอน่ะ สาแหลกขนาดเก็บวนไปวนมาอยู่ติดถนนติดอ่าบริเวณใกล้บ้านเพิ่นนี่ท่านได้เข้าไปในป่าเลิกจ่อยหลายคัก ผลงานมื้อนี้จ้าพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้วก็อยู่ในถุงนี่อีกเนาะ เห็ดหลายคัก สาแหลกกับเปียกมันยอด เห็ดหลายจนเก็บบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง สาแหลสิฟ้าวกลับบ้านไปอาบน้ำอาบในกันแต่ว่า ถ่ายพ่อน้องเอน่าออกมากกันเนาะกับน้องเอน่าก่อนจบคลิปนี้สาแล้วขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายโอ้บอกกวนออกปากกันพี่น้อง